มีใครอยู่ในบ้าน
มีใครอยู่ในบ้าน
น้องครับ
มีกี่คนอยู่
สองคนครับ
อ่ะเอ็กซ์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะคือคือเราเรา เรามีหมายจับ
ครับ
ในข้อหา ร่วมกันลักทรัพย์นั่นแหละเราเราชื่อ
ครับผม
ชื่อจริงชื่ออะไร
จตุพลครับ
นามคุณ
กรุณาครับ
หมายจับในพระมหาไทยพระมหากษัตริย์ศาลจังหวัดสระแก้วที่ สองแปดศูนย์ทับหกเจ็ด ลงวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจโทจักรีเจิดฉายพนักงานสอบสวนสภ.ปางสีดาผู้ร้อง ด้วยนายจตุพลหรือช่างเอ็กซ์กรุณา ซึ่งต้องกระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การหลบหนีและการพาทรัพย์นั้นไปกรณีมีหลักฐานตามสมควร นายจตุพล หรือช่างเอ็กซ์กรุณา เพราะฉะนั้นให้จับตัวนายจตุพลหรือเอ็กซ์กรุณา